ที่ระนอง 5 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเหตุใหญ่จริงๆนะ ตำรวจเมืองระนองรับแจ้งเหตุระนองทางใต้นะฮะ มีคนถูกยิงเสียชีวิต2 ศพในบ้านเช่าซอยบ้านหมาสวยเพชรเกษมเมืองระนอง ไปตรวจสอบ พบร่างสองท่านเสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนพกสั้น9 มม. นอนจมกองเลือดที่หน้าประตูบ้านเลย
รายแรกเป็นตำรวจนะคะ10ตำรวจเอกอลงกรเป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจท่องเที่ยวระนองถูกยิงเข้าที่เบ้าตาที่ศีรษะและที่ลำตัวบริเวณซี่โครงซ้ายใต้ราวนมรวมทั้งหมด3นัดเสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงเป็นผู้หญิงค่ะอายุ 22 ปีเป็นนักศึกษาถูกยิงเข้าที่กกหูขวา1นัดแล้วก็ลำตัวอีก2นัดก็นอนเสียชีวิตอยู่ไม่ห่างกันมากนัก วงจรปิดบันทึกภาพคนก่อเหตุเอาไว้ได้รถเก๋ง Mazda 3 สีเทาค่ะ แล่นเข้ามาที่บ้านเช่าหลังนี้ แล้วหลังจากนั้นสักพักใหญ่ๆก็แล่นออกไป ก็คาดว่าขับเข้ามาก่อเหตุเสร็จก็ขับออกไป นี่ค่ะนี่จังหวะออกเมื่อครู่นี้อันนี้จังหวะเข้าพยานที่รอดตายจากเหตุการณ์นี้บอกเลยนะคะว่ามือปืนไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นอดีตแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงค่ะ
ชื่อนายอุทิศ
เพิ่งจะเลิกรากันไปนายอุทิศนี่มีอาชีพเป็นพนักงานผู้ช่วยทันตกรรมโรงพยาบาลระนอง ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยขับรถเข้ามา บ้านหลังนี้เนี่ย ฝ่ายหญิงกับนายตำรวจซึ่งเป็นแฟนใหม่เพิ่งจะคบหากันเนี่ยมาเช่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะคะลักษณะก็คือแฟนเก่ามาซุ่มอยู่ข้างบ้านทีนี้ผู้ตายทั้งสองคนน่าจะรู้ว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยมีการโทรศัพท์มาหาพยานนี่แหละค่ะให้รีบเข้ามาช่วยหน่อยที่บ้านทีนี้ตอนที่มาถึงบ้านเนี่ยก็พบว่าอ้าวอยู่กันสองคนก็คือแฟนสาวฝ่ายหญิงแล้วก็10ตำรวจเอกอลงกรปรากฏจังหวะเปิดประตูนั่นแหละค่ะมือปืนก่อเหตุแอบซุ่มอยู่วิ่งเข้ามาแล้วชักปืนยิงทันทียิงไปที่ผู้ชายก่อนแล้วก็ยิงมาที่ผู้หญิงโดยพยานบอกว่าเขาไม่ได้หันกระบอกปืนมาทางดิฉันเลยคือตั้งใจจะยิงสองคนนี้เลยแล้วพอยิงเสร็จก็ขับรถออกไปคาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องหึงหวงค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นอดีตแฟนเก่าแล้วเหมือนฝ่ายหญิงเนี่ยขอเลิกราแล้วก็มาคบหากับนาย10ตำรวจท่องเที่ยว
คือ10ตำรวจท่องเที่ยวใช่ไหม คบหากับน้องใช่ไหม
น้องนักศึกษาอายุ 22 คนนี้ค่ะ
นี่แปลว่าตั้งใจมาซุ่มเลยนะ
ค่ะ
แล้วไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
รอจังหวะเปิดประตูค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแต่โอ้โห น่ากลัวจริงๆไม่พูดอะไรกันสักคำเลยเหรอ
ตอนนี้ยังตามตัวผู้ก่อเหตุคือมือปืนยังไม่เจอนะคะ ก็ให้ญาติช่วยเกลี้ยกล่อม
ท่านผู้ชม เดี๋ยวคงได้ตัวมันชัดเจนขนาดนี้ชื่อโหน่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชม